อาสดุมแปลว่าอะไรอะ
แปลว่าตกดินค่ะลูก
แล้ววันนี้มันตอน
ว้าวถึงทางแล้ว เสน่ห์ทะเลจันท์ home stay ทับทิมดีใจไหมคะ <laughs> นี่นะคะเราจะถึงแล้ว
เอาไม่มีบ้านของเรา
วันนี้เรามาเที่ยวเปลี่ยนแนวกัน มาสไกลเลยกว่าจะถึงใช้เวลาประมาณ เกือบ5 ชั่วโมงเนี่ย นี่เป็นผู้ร่วมทริปของเรา
มีหมาด้วยหมานะคะเพื่อนๆ ป้าป๋าถึงแล้วใช่ไหม
นี่กำลังกอดอยู่เนาะ
ป้าป๋าถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนลงเรือเราต้องทำอะไรก่อนคะตรวจ ATK ก่อนนะ
ก่อนลงเรือ ต้องตรวจ ATK กันนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะตรวจ ATK กัน เดี๋ยวหนูวางไว้ตรงนี้นะป้าป๋าดูดิ ป้าป๋าตัว โชว์ตั้งโชว์แบบนี้
อ๋อของทัพทีมตรวจเมื่อวันที่9ก็มีเดี๋ยวนะ
ก็ใช่ไงบอกครับจริง
หาก่อน โอ้ถ้า7 วันนี้เป็น10ไม่รู้ว่าไม่7ภายใน7วัน
โอ้โห
โจ้ตรวจไหมโจ้เนี่ย
จิ๊จิ๊
ที่ต้องหาของทัพทีม
จิ๊
เขาตรวจเมื่อวันไหน
อ๋อน้องไม่เป็นไรนี่วันที่7ของก่อน น้องไม่เป็นไรโอเคไม่ต้องตรวจทัพทีมฉีดมายังค่อยตรวจ
ทัพทิมไม่ต้องตรวจเขาตรวจคนเดียวพอ
ทัพทีมต้องตรวจ
สรุปคนเดียวที่ตรวจ
ป้าป๋าต้องตรวจ
บ้าขับเมาส์จากกรุงเทพสิ ไปหาของทัพทีมก่อน
เพื่อนๆหนูไม่ต้องตรวจนะคะป้าป๋าตรวจคนเดียว
รอก่อน
รอแป๊บนึงนะคะ
เองบีบใส่นี้หน่อย จะแยงจมูกเอาเร็วๆ เตรียม
ตรวจเองก็ไม่ได้เด้อ
ล้างมือก่อน ยอดเลย ไม่ได้เตรียมกระดาษทิชชู่เลยอย่าฮัดชิ่วทุกทีเลยเวลาแยง พร้อมแล้วนะ
ตรวจไปทุกวัน ทัพทีมไม่เล่นลงมานี่
โอ้ my god
ไหนแก่ยัง
แกะแล้วมาลุ้นกันเพื่อน
แล้วที่มีของหัวมาที่มาเขียนไม่รู้เหรอ
โอ้ ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแล้วนะ
วันนี้จองเยอะไหม
ป๊าป๋าอาจจะมี3ก็ได้นะ
เยอะอยู่นะ
80นี่คือถือน้อยกว่าปกติ
อาจจะขึ้นมา
น้อยเหรอ
4หรือว่า4ขีด
มาลุ้นกัน
ก็ได้
เงินนะ
ทำไมมันเป็นแถบอย่างนี้
เอาเยอะๆนี่เท่าไหร่200 350 200 บาท แต่ว่าเมื่อวันเสาร์ว่ามีคนเปิดเรา ในคืนมีคนเปิด
เป็นของเขามันเสียหรือเปล่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
800 กว่าคน อ๋อ อะไรนะเจ้
ทำไมมันเป็นแถบนี้มันเสียหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นงี้ไงมันขีดขึ้นขีดฟรีเห็นปะล่ะมันไล่มา ผ่านลงเรือได้เอาไปดู
นี่นะคะ
ขีดเดียว
อันเดียวโลก
เออ
ของลูกสาว ถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อย
ค่ะมาม่าถ่าย
ถึงยังคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะเดี๋ยวเรากำลัง จะรอลงเรือกัน ไปที่พักนะหลังจากเราตรวจ ATK กันเสร็จ ครับพิมพ์ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นนะพิมพ์ไม่เคย มาเที่ยวอย่างนี้เลยไปแต่ทะเลเนาะเดี๋ยวเราตามกันไปดูกัน
แล้วป๋าไม่อยากถ่ายหนู
ขึ้นเรือแล้วนะทับทิมหงุดหงิดนิดหน่อยค่ะ
แม่ป๋าห้ามถ่ายหนูห้ามถ่ายหนู
นั่งรถมานาน ตอนนี้เรือกำลังออกแล้วนะเรากำลังจะไปที่รีสอร์ทเรามาชมวิวกัน ไหมมีเรือเยอะเลยเป็นที่นี่จะเป็นป่าชายเลนเสียงจะดังๆหน่อยนะเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ ขึ้นไปดูกันว้าว เรามาชมบรรยากาศสองข้างทางกันนะชาวบ้านป่าชายเลน ชาวประมง สวยมากๆเลย ค่ะมีปูด้วย นี่ตรงนี้เราเรียกว่าป่าชายเลนนะลูกนะ เห็นไหม
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ